สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 859 ค่ะ 859 ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อ LINE ID แล้วก็เบอร์โทรอยู่ด้านบนขวามือค่ะ คุณแม่ขา LINE ID แอดเป็นอันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้า แล้วก็ VIPA วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษแอดเบอร์ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกไลน์ไม่เป็นไรโทรมาสั่งก็ได้ โดยแจ้งรหัสคลิปที่ 859 ก็จะเป็นงานเสื้อลินินผสมสปันค่ะ เสื้อตัวที่ส้มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ บอกราคาก่อนตัวนี้กลับมาอีกแล้วกับงานที่แบบน่ารักที่สุดใส่สบายที่สุดและราคาแบบดีที่สุดของร้านเรา 390 บาท ตัวนี้ 390 บาทค่ะ โอนชำระจะส่งให้ฟรี 390 บาทนะส่งฟรีไปอีกคุณแม่ค่ะอ่ะโอนชำระจะส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกโอนเรามีปลายทางนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวก 50 บาท โปรโมชั่นช่วงนี้กี่ตัวก็ได้บวกปลายทางแค่ 50 บาท คุณแม่ถูกใจรุ่นนี้ส้มมี 12 สีจัดไป 12 สีส้มก็เก็บปลายทางแค่ 50 บาทนะคะอ่ะคุณแม่คะอ่ะรุ่นนี้นะคะลินินผสมสปันนะบอกเนื้อผ้าแล้วเนาะก่อนที่เราจะไปดูแบบและเนื้อผ้าขอเนี้ยแจ้งไซส์ก่อนนะคะ แจ้งไซส์ไซส์ตัวนี้เป็นงาน free size มีเพียงไซส์เดียวเท่านั้นก็คือตัวที่ส้มใส่อยู่เลยค่ะ ตัวนี้อกเสื้อ 46 นิ้ว ความยาว 25.5 นิ้วประมาณนั้น อย่าเพิ่งตกใจว่าตัวใหญ่นะคะ มันวัดได้แบบวัดได้ตึงอ่ะ 46 นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นไหมคะ นี่เนื้อผ้ามันจะลู่ลงไปตามตัวเราจริงๆ หนูอกแค่ 33 อกจริงหนู 33 32 ประมาณนั้น หนูก็กำลังจะเสื้อ 46 ในการรีวิวอยู่เหมือนกันเห็นไหมคะ ทรงพอหนูใส่แล้วมันก็ไม่ได้ดูแบบดูไม่ได้ดูตัวใหญ่มาก แต่แบบเพอ46 โอ้โหตกใจ เสื้อพวกนี้มันจะเป็นทรงที่ต้องใส่ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ เสื้อใส่ลำรองไม่จำเป็นต้องฟิตไม่จำเป็นต้องเข้ารูปไม่จำเป็นต้องกับพอดีตัวไซส์เราเนาะ ก็คือขอแค่คุณแม่อกจริงตั้งแต่ประมาณเท่าหนู 32 33 ไปจนถึงไม่เกิน 44 คือใส่รุ่นนี้ได้ใส่ตัวนี้ได้ทุกคนนะคะอ่ะก็จะเป็นทรงประมาณนี้เนาะใส่ลำลองสบายๆเนาะไม่จำเป็นต้องแบบฟิตเข้ารูปมันไม่ได้เสื้อออกงานเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีเพียงไซส์เดียวบอกเลยว่าตัวนี้ free size จริงๆแทบจะทุกคนใส่ได้ ขออย่างเดียวอย่าอกเกิน 44 นะคะ ความยาว 25.5 นิ้ว 26 ประมาณนั้นเนาะก็คือหน้าสั้นหลังยาวส้มก็เลยกะประมาณให้นะคะ ด้านหลังคือแบบใครถูกอยากได้งานคุมเป้าคุมสะโพกตัวนี้เลยนี่ค่ะ คุมสะโพกนะคะอ่ะด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนื้อผ้าเรามาดูเนื้อผ้ากันค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าที่ยังไม่เคยได้งานลินินผสมสปันนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเนื้อผ้าผสม ไม่ใช่ลินินแท้ ถ้าลินินแท้ขายราคานี้ไม่ไหวคุณแม่คะอันนี้จะเป็นลินินผสมสปันนะคะ ดึงข้อดีจากทั้งลินินแล้วก็ผสมแล้วก็สปันมาผสมกันนะคะ มันจะมีความแบบนุ่มๆใส่สบายนะคะ เหมือนสปันนะคะ แต่ก็คือยังคงเห็นเส้นใยชัดนะคะ ลายผ้าสวยนะคะ แบบลินินแล้วก็ระบายอากาศได้ดีใส่ได้ในอุณหภูมิปกติไม่ร้อนนั่นเองนะคะ เนื้อผ้านุ่มนิ่มทิ้งตัวสวยๆแบบนี้นะคะอ่ะ สีนะคะขออนุญาตใส่ให้ดูประมาณแค่3สีนะคะเพราะสีมันมีเยอะมากรอบนี้มีสีมาให้จุกๆเลย12เฉดสีเดี๋ยวขึ้นหน้าจอไว้ให้เหมือนเดิมเวลาสั่งนะคะไซส์ไม่ต้องสั่งเพราะมีไซส์เดียวสั่งสีขออนุญาตสั่งเป็นตัวเลขเราคุยกันเป็นตัวเลขนะคะเพราะว่าบางคนนิยามชื่อสีไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวส้มขึ้นชาร์ตสีไว้ให้แล้วก็ใส่หมายเลขกำกับไว้ด้วยคุณแม่สั่งรหัสคลิปก่อนนะ859แล้วก็สีที่1 859สีที่3หรือ859สีที่12นะคะสั่งได้เลยนะคะเดี๋ยวส้มเปลี่ยนให้ดูประมาณ3สีนะคะส้มเปลี่ยนให้ดูที่นี้ก่อนที่ขึ้นสีไว้ให้นะคะดูแบบกันต่อ แบบนะคะก็จะเป็นแบบคอปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมหน้าแขนสั้นนะคะแขนก็คือจะสั้นประมาณนี้นะคะเกือบถึงข้อศอกเลยนะคะก็คือไม่ได้สั้นมากแบบว่าเป็นแขนเลยแขนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะเป็นแขนสั้นที่แบบทรงสุภาพอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ใส่ทำงานได้เนาะใส่เสื้อคลุมใส่เบลเซอร์คลุมสุภาพเรียบร้อยทำงานได้เลยนะคะก็เป็นคอปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมหน้านะคะรุ่นนี้เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดก็คือไม่เคยมีมาก่อนนอกจากผ้าตัวนี้นะคะจะเป็นงานมีกระเป๋าทั้ง2อันแบบนี้ ที่หน้าอกสองข้างแบบนี้ถามว่าใส่ของกระจุกกระจิกก็ได้แต่ว่าใส่อะไรที่แบบใหญ่ๆอย่างกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นแบบเป็นแบบดีไซน์เฉยๆเพื่อให้มันดูมีอะไรน่ารักน่ารักราคาใส่เล็กๆน้อยๆอ่ะได้แต่ถ้าเกิดใส่แบบโทรศัพท์อะไรเงี้ยบอกเลยว่าไม่ได้นะคะอ่ะก็จะมีกระเป๋าให้นะคะเป็นดีไซน์สวยๆอยู่ด้านหน้าสองคันแบบนี้นะคะแล้วก็รุ่นนี้เดี๋ยวจะให้ดู มันจะมีการเย็บเล่นตะเข็บตีนตีนะคะแบบนี้ ในช่วงหน้าอกนะคะเป็นตะเข็บแบบนี้ให้นะคะรุ่นนี้เก๋อยู่นะสีฟ้าละกันนี่นะคะอ่ะตัวนี้นะคะจะโชว์ตะเข็บตรงนี้ แล้วก็มีกระเป๋าสองข้างนะคะอันนี้คืองานด้านหน้า แล้วก็อันนี้คืองานด้านหลัง นะคะเนื้อผ้าอันนี้ขนาดสีอ่อนนะแต่เนื้อผ้าไม่บางนะคะหนูสอดนิ้วมือเข้าไปนะเนื้อผ้าไม่บางนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะ แล้วก็อันนี้คืองานด้านหน้าอันนี้คือดีไซน์เขา นี่เลย นะคะ รูปแบบใหม่นะคะและก็ราคาน่ารักที่สุดนะคะไม่เคยขาย อันนี้รูปผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเป็นอะไรที่ถูกที่สุดของร้านแล้วแหละว่าคือใส่สบายจริงๆนะคะแม่ส้มเองน่าจะมีเกิน10สีนะคะพวกผ้าประมาณนี้นะคะ390 บาทเท่านั้นคุณแม่ค่ะใส่สบายเนาะอ่ะนี่ค่ะด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะคะตัวนี้นะคะเก็บได้เลย12สีคุณแม่ราคาน่ารักที่สุดนะคะอ่ะอันนี้สีใหม่นะคะเฉดสีใหม่จะเป็นสีประมาณน้ำตาลทองค่ะสีน้ำตาลทองสีนี้ใส่แล้วขับผิวเนาะอ่ะหนูก็เลยใส่มาเปิดคลิปนะคะเฉดสีนี้เป็นสีใหม่ค่ะ เดี๋ยวส้มให้ดูดีไซน์นะคะที่โชว์ตะเข็บสวยๆของเราช่วงหน้าอก ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะจะมีการเย็บต่อตะเข็บตรงนี้นะคะเป็นการโชว์ดีไซน์เนาะแล้วก็ดีไซน์กระเป๋าคู่ด้านหน้า2อันแบบนี้ นี่นะคะ390 บาท ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเปลี่ยนให้ดูอีก2สีนะ ขอเอาไมค์ออกลืมไปนะคะคุณแม่จะได้เห็นงานชัดๆ รหัส859ค่ะเดี๋ยวลองใส่สีนี้มาให้ดูอันนี้จะเป็นประมาณสีฟ้าอ่อนนะคะสีฟ้าอ่อนสีนี้ก็น่ารักนะสีแบบพาสเทลนิดนึงค่ะสีฟ้าอ่อนนะคะ ขออนุญาตติดไมค์แล้วก็ให้ดูด้านหลังค่ะ อันนี้งานด้านหลังค่ะ งานด้านข้างค่ะ ด้านหน้านะ ใส่สบายๆคุณแม่ขาเชื่อไหมว่าเนื้อผ้าตัวนี้บางคนบอกว่าเอาไปใส่นอนยังได้เลยสบายขนาดนั้นนะคะใส่ได้หลายโอกาสจริงๆใส่แบบ ช่วงชีวิตปกติอะไรเงี้ยก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้นะคะใส่นอนยังได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะนี่ค่ะ สีฟ้าอ่อนค่ะ นี่ค่ะใส่ตัวอย่างสีดำมาให้ดูนะคะสีดำค่ะรายละเอียดใดๆเหมือนกันนะตะเข็บตัวนี้นะคะที่เป็นตะเข็บโชว์นะคะดีไซน์ของตัวนี้มีนะคะไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมเนาะลืมเลยใส่สีดำมาโชว์เฉยนะคะแต่ว่าสีดำตัวนี้สุภาพเรียบร้อยนะคะในราคาน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอยากได้สีดำไว้สุภาพไว้ติดตู้ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะดีไซน์กระเป๋ามีเหมือนกันนะแล้วก็ไซส์ดีงามด้วยค่ะตัวนี้เป็น free size 46ด้านหลังบอกเลยว่าตัวนี้ก็สุภาพเรียบร้อยนะคะไม่มีส่วนไหนที่เห็นเนื้อเราเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ดำสนิทค่ะ12 เฉดสีค่ะขออนุญาตใส่ให้ดูแค่3สีเนาะ มีทั้งหมด12เฉดสีนะคะเดี๋ยวส้มขึ้นชาร์ตสีไว้แล้วก็กำกับตัวเลขไว้ให้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันคุณแม่หยุดคลิปไว้ก่อนได้อันนี้ไม่ใช่การไลฟ์สดแต่เป็นการอัดคลิปวิดีโอนะคะคุณแม่กดหน้าจอหยุดไปก่อนแล้วก็เลือกสีก่อนได้หรือว่า ไลน์สั่งหนูก็ได้ค่ะไลน์ทักไลน์มาก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งชาร์ตสีให้ดูนะคะนี่ค่ะ สีดำค่ะ390 บาทส่งฟรีด้วยนะคะโอนชำระเราจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะเนื้อผ้าลินินผสมสปันค่ะตัวนี้เป็นผ้าลินินผสมค่ะ เดี๋ยวส้มขึ้นชาร์ตสีไปให้นะก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะก่อนหน้านี้นะคะรหัส857กับ858นะคะก็คือจะเป็นผ้าตัวนี้แต่ว่าเป็นดีไซน์อื่นแล้วก็มีคู่กางเกงเขานะคะแต่บางคนก็คือแบบแม่ใส่กางเกงไม่ได้แม่อยากได้เฉพาะเสื้อหนูก็จัดงานตัวนี้มาฝากนะคะย้อนคลิปกลับไปดูได้นะผ้าตัวนี้นะคะวันนี้ซึ่งลงของทั้งหมด3รุ่นค่ะก็คือจะเป็นผ้าตัวนี้เป็นลินินผสมสปันนะคะเซ็ตกางเกงขาสั้นและกางเกงขายาวแล้วก็เสื้อเดี่ยวนะคะลองดูได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ ส้มใส่สีไปให้ดูข้างหลังนะคะ